สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมูบิวชาแนลอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้หมูบิวเนาะค่ะเอาเสียงหวานๆเนาะค่ะของบุคลากรเนาะค่ะอีกท่านหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะมาฝากพี่ต้อนน้องค่ะ ทีมงานปลาลูกคอกคือเก่าละพี่น้อง น้องชูใจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะเพชรเม็ดนี้เนาะค่ะก็พร้อมที่จะได้เจียระไนเนาะค่ะจากทุกคนที่ให้โอกาสน้องเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบอสโจเนาะค่ะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคะรอติดตามนะคะว่าน้องชูใจเนาะค่ะ จะมีผลงานด้านใดมาฝากพี่ต้อนน้องอีกค่ะ แต่วันนี้นะคะน้องเฮ็ดได้ถือว่าดีพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องชูใจเนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะทีมงานปลาลูกคอกน้อยคือเก่าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำแน่เด้อค่ะอีหล่ารอออกซิงเกิลนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ขอบคุณนะคะบอสโจที่เปิดโอกาสให้น้องๆเนาะค่ะได้มาออดิชั่นเนาะค่ะแสดงความสามารถนะคะ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเฮามาฟังเสียงน้องชูใจกันเลยค่ะพี่น้อง